ก็จริงๆจริงๆเรา support เขาทุกเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มี passion ด้านนี้เขาก็เป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วก็เลยมาลุยไปด้วยกันทั้งเรื่องตัวสินค้าแล้วก็การออกกำลังกายครับ
วันนี้ตอนขึ้นเวทีเขิน
เขินค่ะเพราะว่าแบบ ไม่รู้จะวางมือวางไม้ตรงไหนเลยอ่ะก็บิดบิดไปมา
ต้องมีการซ้อมก่อนเนาะบางทีว่าแบบไม่ขึ้นพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมี
ไม่ได้แบบเรียวมากเลยค่ะสดสดมากเลยค่ะ
ถ้าจะเรียกว่าเป็นงานคู่งานแรกได้ไหมคะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นงานแรกเลยค่ะตอนนี้ก็มานำเสนอแบบคือเราก็ต้องใช้จริงอะเนาะกว่าที่เราจะมาพูดหรือ present ได้อะเราก็เข้าโปรเจกต์อย่างมินก็ลดไป9กิโลแล้วก็ใช้สินค้าตัวเนี้ยจริงๆในการทดแทนมื้ออาหารแบบอาหารครบ5หมู่อะไม่งั้นคือ concept ก็คือการลดน้ำหนักมันไม่ใช่การอดอาหารเนาะมันคือการกินสารอาหารที่ถูกต้องและครบ5หมู่มากกว่าแล้วกินให้อิ่มแต่ว่าแบบ หลายคนแบบแต่ก่อนหน้านี้มินก็ไปแบบเหมือนอดไงอดแล้วมันก็กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อมันหายแล้ว fat มันก็ลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำหนักที่ลงไปมันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่ตัวไขมันที่ลดไงก่อนหน้านี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเงี้ยก็น้ำหนักก็เลยขึ้นไป55โลใช่แล้วก็กลับมาตอนนี้ก็เหลือแบบลดมา9โลค่ะเหลือ40ใช่
แล้วชายหนุ่มนะคะดูแลทำไมต้องดูแลตัวเองด้วยหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็ลงไป12โล ใช่ซิกแพคขึ้นเลยอ่ะ
เรียกว่าจับมือกันลดเหรอคะ
ไม่เชื่อ
อะไรนะคะ
จับมือกันสวยกันหล่อขึ้นถูกไหมคะ
ใช่จับมือเพราะว่าแบบ เหมือนกับว่าคุณเควินเขาพอเขารู้ว่ามินจะเข้าโปรเจกต์เนี้ยเขาก็เป็นห่วงค่ะ
อืม
เขากลัวว่ามินจะแบบโหมงานหนักแล้วต้องมาลดความอ้วนอีกเดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวจะไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบงั้นเดี๋ยวเขาเข้ามาดูแลในโปรเจกต์เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการลด
แปลว่ามัน
ไม่ว่าช่วย
วันนี้มีเซอร์ไพรส์รูปร่างให้ดูเลยใช่ไหมคะ
เออนั่นแหละ
ใช่
ใช่ครับ
ที่ลดไป12 กิโลอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็มี footage บนเวทีในงานครับ
แล้วตรงนี้จะโชว์ไหม
เฮ้ย ให้ถอดตรงนี้เลยเหรอ
จะดีไหมคะ
มาค่ะ แซวแซวแซว
อย่าง
แซวแซว
แต่ว่าซิกแพค
อย่างการลดน้ำหนักอะค่ะมันไม่ได้ง่ายๆค่ะเราต้องมีการดูแลกันและกันยังไง ข้อสองคน
ผมว่าสำคัญเนาะพอมันทำด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่วัยแต่ว่ามันทำได้ยั่งยืน คือเราพยายามทำยังไงให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ได้มากที่สุดนะครับคือโจทย์มันยากเพราะมีเวลาแค่2 เดือน แต่เรามองว่าก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราเลยละกันในการที่จะทำตรงนี้ให้เป็นไลฟ์สไตล์ ก็มาช่วยกันลงตารางอะไรซึ่งทำให้สนุก คิดเมนูว่าอยากทำอะไรอาหารก็สำคัญคิดท่าออกกำลังกายที่แบบเป็นท่าที่เล่นคู่ได้ อะไรเงี้ยครับลูก มันต้องหลาย กันก็จัดเวลา งานในวงการผมเคยงานธุรกิจผมแล้วก็มานัดเจอกันแล้วก็วิ่งบนลู่พร้อมกันมันเป็นอะไรที่สนุกนะครับ
แล้วบางวันเขาทำเขาไม่ปกติเขาไม่ทำอาหารนะเขาก็ทำอาหารแล้วก็เข้าครัวทำสเต็กให้มินกิน
เออ
สเต็กอะไรคะเมนูอะไรที่มินชอบกิน
ผมชอบทานสเต็กเนื้อแล้วก็สเต็กอกไก่
ค่ะมินกินหมดไหมคะหรือว่า
โอ้หมดค่ะหมดแบบตั้งใจเลยเดี๋ยวกลัวเขาแบบไม่มั่นใจไงจะได้ทำให้กินบ่อย
น้อยใจเหรอ เรียกว่าโปรเจกต์นี้ทำให้ชีวิตคู่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตด้วยกันนะคะมันมากขึ้นถูกไหม
ๆใช่ ก็เหมือนพอเข้าโปรเจกต์ก็ได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้นเนาะเพราะแต่ก่อนก็จะเหมือนต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยแต่พอเป็นโปรเจกต์นี้ก็มันต้องนัดเวลามาวิ่งด้วยกันเพราะว่าวิ่งชั่วโมงนึงมันเยอะมากเลยค่ะต่อวัน
เออ
แล้วเราก็บางทีมันเบื่อ
อืม
วิ่งครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มในใจก็จะเริ่มคิดแล้วว่าแบบ พอได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเห็นไก่ทอดก็แบบอุ้ยน่ากินมากเลยอะไรเงี้ยก็จับมือกันจูงวิ่งหนีไก่อะไรเงี้ยวิ่งหนีไก่ทอดตลกมากเลย
เดี๋ยว
ก็ถือว่าได้เดทกันที่
เออ
ออกกำลังกาย
ที่
ใช
เนี่ยเหรอ
่
ใช่ใช่ครับเป็นแบบนี้จริงๆครับ
ได้มีโอกาสได้ชื่นชมความสวยความหล่อของกันและกันหรือยังคะ
ชมตลอด เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตลอดระยะเวลา
เออ
มันเห็นเลยว่าหน้ามันแบบหน้ามันแฟบลงแฟบลงแฟบลงตลอด
เออ
ใช่
เห็นว่าหุ่นดีแบบนี้จะมีถ่ายแฟชั่นอะไรเป็นที่ระลึกไหมคะ
เป็นคู่
เอ
คู่เรา
อก็มีถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะใช่
ถ้าใส่ถ่ายร่างทอง
ถ่ายล้างทองเดี๋ยวเขาน่าจะลงไอจี
อ๋อเหรอ
ได้
วันไหนคะจะได้
น่าลงไหมน่าลงไหม
แบบ
น่าจะวันนี้หรือเปล่า
กี่โมงคะจะได้ไปดู
จะได้ไปดู
แต่เห็นแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น inspiration นะคือจริงๆมันก็ผมว่าเรื่อง body มันเป็นเรื่องกำไรมากกว่าเป็นสิ่งที่เราได้คือเราได้สุขภาพที่ดีไปด้วยกันคือจริงๆอ่ะพอเราออกกำลังกายคู่กันนะครับมันเห็นภาพเลยว่า สุขภาพที่ดีมันก็สำคัญคือสุดท้ายแล้วว่าถ้าเราแค่ทำคนเดียวมันก็ อาจจะทำได้หรืออาจจะไปไม่ไหวเลยซ้ำไปแต่พอเราทำให้คนที่เรารักเนี่ยมันมีกำลังใจที่จะทำจริงๆมันก็ไม่ใช่คู่รักเนาะ แต่ว่าคนใกล้ตัวเราอ่ะคุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อคุณแม่ของมินญาติพี่น้องก็เริ่มสังเกตก็เริ่มแบบทานอาหารตามเรา
เออ
นะครับเริ่มถามว่าเราทานอะไรอยากดูจังเห็นเราชงไอคอนเมียลก็ชิมดูเนี่ยเห็นเราออกกำลังกายก็หันมาออกกำลังกายตามคุณแม่ผมก็เริ่มเดินขึ้นละคุณพ่อก็เริ่มออกกำลังกายแล้วก็มองว่า มันเกิดผลดีที่ไม่ใช่อยู่แค่เราแต่ว่าคนอื่นเขาได้ด้วย
แต่หลายคนเห็นว่าฟีดแบบนี้เขาอาจจะคิดอุ๊ยหรือว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าเตรียมตัวแล้ว พร้อมซ้อมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็มีคนแซวเหมือนกันว่าแอบซุ่มใส่ชุดแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยมาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนแซว
เออ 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 พี่เคลวินว่าไงคะ
แอบ
ก็ รอติดตามนะครับ
เออเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
ไม่คืออย่างนี้บินบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่างประเทศ
ใช่จะไปฝรั่งเศสเดือนนี้แหละ
ใช่ซึ่ง
เออ
ฟ้องไหมฟ้องไหมฟ้องไหม
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะรู้กันเนาะ
สิ่งนี้ก่อนนะ
เขาอยู่ตรงนี้เราจะเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอกแต่เขาก็ต้องทำการบ้านเนาะคุณมีต้องสวยตลอดเขาบอกเนี่ยเขาดู
เออ
มินยังไม่ได้เนี่ยค่ะ
เล็บเลย
เออทำไปแล้ว
แต่ว่าจริงๆหลายเทศกาลนะวันเกิด anniversary มันก็ทุกคนลุ้นอ่ะอย่างล่าสุดก็ลุ้นนึกว่าจะขอแต่งกันแล้วอ่ะ
ทุกคน ลุ้นทุกเทศกาลเลย
อ่ะ
ไม่แต่มินดีใจนะคะที่แบบทุกคนเชียร์เหมือนทุกคนยินดีกับความรักครั้งนี้ของมินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบสมหวังเชียร์อะไรอย่างเงี้ยดีใจ
แต่วันเกิดก็ได้อะไรนะตุ๊กตา
วันเกิดปีนี้ได้แหว
ได้แหวน
นค่ะแต่เป็นแหวนเพชรที่เป็นวันเกิดนะ
ได้แหวน
อ่า
ตอนแรกเห็นก็ตกใจเหมือนกันแหวนอะไรอย่างเงี้ย
ได้กี่วงแล้วมี
ก็สองวงแล้วเนาะใช่
อ่ะแล้ววงที่ใส่มานี้คือ
อันนี้ของตัวเองค่ะอันนี้ของตัวเอง
เอาแหตัวเอง
อันนี้ค่ะเผื่อสมมติของเควินแล้วกันนะคะสมมติบินไม่อยู่
ครับ ครับ
สมมติจะต้องมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
สมมติมินไม่อยู่เดี๋ยวพี่น้องไปก่อนก็ได้นะ
มันไม่อยู่ด้วย
มันจะต้องวงใหญ่ขนาดไหน
ก็ อะไรที่เขามีความสุขเราก็พอ
เออคือพี่มินมีความสุขกับวงใหญ่ๆหรือเปล่า
อยากได้เท่าไหร่บอกเขาไปนะคะ
ก็จริงๆมันไม่ได้สำคัญหรอกค่ะขอแค่เขาแบบ จริงใจก็พอแล้วค่ะ
เราไป วันที่เท่าไหร่นะคะสมมติเดือนนี้
วันที่เท่าไหร่นะมินจำวันที่ไม่ได้อ่ะ
อืม
เดือนนี้แต่จำได้ว่าเดือนนี้
กลางกลางเดือน
แล้วเดือนตุลามีความสำคัญยังไงกับเราคะพี่มินค่ะ จะเป็นเวลาสำคัญก็ได้ใช่ไหมคะ
เดือนตุลาหรอก็เป็นเดือนที่ดีเนาะ
เออ
อ่ะสมมติถ้าสมมติเราขอพูดปั๊บลงรูปให้ได้ดูกันบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดมีข่าวดีก็ทุกคนก็จะได้ทราบทั่วกันใน IG แน่นอนค่ะ
สำหรับใจคุณเควินอยากจะมีครอบครัวแล้วไหมคะ
ก็พร้อมครับ
อยากอุ้มลูกอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ อันนี้
ก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
อยากมีลูกกี่คนคะ
มันเป็น แบบฐานใจเรา ลูกจริงๆก็ ไม่ได้ติดอะไรนะครับคือเน้นว่าเราเลี้ยงเขาได้เต็มที่และได้คุณภาพมากกว่า
กี่คนก็แล้วแต่ ก็ตามมีกัน
แล้วแต่มินค่ะแล้วแต่
เออมี
ใช่ใช่
มีภาพตอน มีภาพใน
มีขั้นในหัวไหม
อ๋อมีภาพในหัวหรือยังใช่ไหม
เออ มีแล้วด้วย
โรงพยาบาลไหนอย่างเงี้ยหรอ คลอดตรงไหนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
แต่ของมินก็ยังแบบว่า ยังคิดภาพไม่ค่อยออกนะหมายถึงว่ามันก็มีภาพแหละแต่ว่ามันก็ยังลางๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าตัวเองจะจัดการ step ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถามเรื่องความเชื่อแล้วกันมีคนทักไหมคะว่าปีนี้น่าจะได้มีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
มินว่าคนเชียร์เป็นคนไม่ทักหรอกแต่ว่าคนแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยมากกว่า คนจะเป็นแนวเหมือนเร่งอ่ะเหมือนเร่งอ่ะ
มันไม่ได้ แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูจังหวะที่เหมาะสม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ